สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สมาชิกพรรคพลังประชารัฐนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าทางออกคุณทักษิณเมื่อคุณทักษิณกลับเมืองไทยสิ่งที่คุณทักษิณต้องเจอทันทีใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือคุณทักษิณถูกหมายจำคุกและนำไปคุมขังไว้ในเรือนจำเพื่อกักโรคผมคิดเอาเอง ว่าคุณทักษิณถูกกักโรคสิบวันโดยไม่กักรวมกับคนอื่นทั้งนี้เพราะคนไม่เท่ากันหลังถูกกักโรคต้องมีการตรวจสุขภาพผมก็คิดเอาเองอีกว่าคุณทักษิณต้องปวดเอวปวดหลังเพราะนั่งเครื่องมานานต้องนำไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่ห้องแอร์ แยกเป็นอิสระจากผู้อื่นทั้งนี้เพราะคนไม่เท่ากัน หลังจากนั้นระหว่างขังยาวก็มีทางเลือกสองทางขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคลแต่ก็มีปัญหาอีกเพราะคนต้องโทษทุจริตมีเยอะหลายพันคนเมื่อคุณทักษิณใช้วิธีการนี้คนเหล่านี้ก็จะขอใช้วิธีนี้บ้างก็จะยุ่ง Set Zero กระบวนการพิจารณาใหม่คดีคุณทักษิณตามแนวทางที่คุณปิยบุตรเคยแนะนำแต่กระบวนการนี้แม้ไม่เรียกว่านิรโทษกรรมแต่ก็ต้องออกเป็นกฎหมายเพื่อลบล้างหรือยับยั้งคำพิพากษาที่ตัดสินไปแล้วซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะผ่านรัฐสภาและผ่านด่านสวและคิดหรือว่าคดีที่ศาลฎีกาตัดสินไปแล้วครั้นมาตัดสินใหม่ศาลฎีกาจะยกฟ้อง มันเป็นโจทย์ข้อยากของคุณทักษิณทั้งสองข้อยิ่งฟังน้ำเสียงพลเอกประยุทธ์เมื่อวานแล้วเหมือนท่านไม่ให้ความสำคัญกับคุณทักษิณเท่าไหร่ ที่ผมแปลกใจไปกว่านั้นคือการเมืองฝ่ายเหลืองเกิดกินยาผิดซองหันมาชอบคุณทักษิณกันเยอะยกเว้นผมมั้งยังกินยาซองเดิมอยู่ ผมยังไม่ชอบคุณทักษิณแต่หันไปข้างๆเขากินยาผิดซองกันเยอะแล้วเวรกรรม
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ